โอ้บ้านผม ดูเอาครับ กลายเป็น ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับตอนนี้ เอ้ย เปิดพัดลมให้อีกด้วย เอาเก็บของ ไปเย็นนี้เลยครับอุปกรณ์เครื่องครัวขึ้นรถ เอาฮีโร่ไปเลยครับ ซ่อมทุกวันเลยรถคันนี้ไม่รู้เป็นไร นั่นไปด้วยไฟนั่นแหละ ไปด้วย เอาเราเอาน้ำมันนี่มาเติม อะไร
น้ำมันเกียร์
อันนี้น้ำมันไฮดรอลิกเด้ ได้เรา เติมเยอะไหม
ไม่เยอะ
พอ มันไม่ขาดเยอะป่ะ
ขาดไม่เยอะ
ไม่เป็นไรหรอก มีน้ำไหมนะนนท์ เอาแกลลอนเปล่าไปนู่นเอาแกลลอนใหม่มา ย้ายไปเย็นนี้เลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ เสียเวลาครับ ไปตอนเช้ากว่าจะได้ลงงานลงอะไรก็เสียเวลา นี่ย้ายไปเลยครับ ไปถมงาน1 ไร่ครับ งาน1 ไร่สูง1 เมตร งานนี้บอกเลยว่า ปลาแดงตักขี้แตกอีกแล้ว อะไร ฮะ
เอา ก็ต้มวะตัวน้อยแท้วะ
เชื่อไหม
อะไร
2 ทุ่มมันขันแล้ว ผมรำคาญมันมากเลยอะ
เออเอาต้มเลย
ทำไมมันขันผิดปกติแท้
ปิดแล้ว ปกติแล้ว
ผิดปกติแหละปกติต้องขันตอนเช้าเนาะ2 ทุ่มว่ามันขันแล้วเนี่ยไก่ตัวเนี้ย
แต่ถ้าคนนึกว่าตี 2 ทัน
เอาลงไปข้างล่างเลยร้อนอ่ะ โอ้ เดินหอบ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 เลย
หมดยังหมดยัง
หมดยัง ฮะ หมดยัง ปิดท้ายด้วย
หายสิ ไป
เดี๋ยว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 ใส่ไหนเอา
ข้าวสารไฟยังอ่ะ
นู่นเอาไปแล้ว
ก็ไม่มีข้าวสาร
เดี๋ยวเอากระเป๋าผมก่อนนี่ โทรศัพท์มันอยู่ใส่ล่ะ ไป ลุย เอาเรือกับข้าวดินี่
ทำไมเปิดไม่ออก
เอา
ล็อก
พี่ บ่ไปไหนลอกเลยล่ะ ดึงมา ดึงเปิดไปวะ เออ โอ้ยป่านี่ก็เฮ็ดเป็นรถใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะย้ายไป ที่บ่อไว้ก่อนครับ ให้ป้าแดงขับรถนี้ตามไปแล้วผมก็จะกลับมาด้วย ถ้าย้ายตอนเช้าเสียเวลามากเลยขอบอก เก็ตใกล้บทอย่างวะเนี่ย ร้อย ไปเลยครับรถไถก็ไป เลย ไปก่อนเลยเรา ไอ้ลองลุก ลุกมานอนอะไรตรงนี้ฮะ แล้วเราเหยียบนะจะบอกให้ น้ำกินเดี๋ยวมันลืม เราคนขี้ลืมด้วย ไม่ว่าแต่เราเลยผมเองก็ลืม <laughs> ลืมง่ายครับ ไป ก็แวะบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ให้เราฉีด ล้างนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายกองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปลุยเลยครับรอชมแล้วกันครับ บอกเลยว่า มีจมพรุ่งนี้ นี่น้ำมันอะไรวะเนี่ย น้ำมันเกียร์ไหมนี่ ปราบเซียนแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับ เอาวิ่งเอาอะไร ลมเต็มหรือยัง โอ้ ที่นอนเรา หนาวไหมวะ หนาวไหมกลางคืน นี่ เอาไปให้เราเนี่ย อันนี้คือ เขาเรียกว่า อะไรนะ คู่กายเหล่าน้อยครับ เอา ทำไมมันไม่ลุกอ่ะ เป็นไรหยอง เอา โอ้ โอ้ยนี่ เราต้องอุ้มออกเลยเมื่อกี้ ฮะ อะไร เห็นเขาเอากับข้าวมาให้ยัง ฮะ กับข้าว เดี๋ยว ให้เราไปก่อน เราเอากับข้าวก่อน คุยซื้อกับข้าวมาให้อยู่ 10 นาทีอะไรยัง ฮะ โคกใหญ่ ลุยที่เดิมครับ หมู่บ้านโคกใหญ่ครับ พอเลย รอกับข้าวก่อน 10 นาทีอะไรนานแท้ เว้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ